ดาราคนไหนว่างงาน จะไปทำงานก่อสร้าง เริ่มเต๋าผสมทราย เดชคุกปูนสิจ้า ผู้อารยาทำบานเกล็ด แอดงานประปา โคตรเหี้ย ทรายกาแล็กซี่ เดี๋ยวส่งนัดมีเกียงไปช่วย นัดมีเกียง รู้ตำแหน่งแล้ว เดี๋ยวเชิญแคทลียามาทาสี ไอ้สัตว์แคทลียามาทาสี ถูกใจ เดี๋ยวเรียกปรินาประทุบ
Wow.
เจอร์ด้วย เดี๋ยวสั่งเฟอร์นิเจอร์คิมมาส่งให้ เดี๋ยวเรียกประยุทธ์ดันโซฟามาช่วยลงโซฟา